ใบเหลือง คืออำนาจในการสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ โดยไม่พบชัดเจนว่ามีใครทำผิด นะครับให้การเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมเพราะฉะนั้นถ้าโดนใบเหลืองเขตนั้นก็จะมีการจัดการเลือกตั้งใหม่นะครับแต่อาจจะไม่มีใครถูกตัดสิทธิ์ ใบส้มที่เพิ่มเข้ามาครับ นะฮะจะอยู่ระหว่างใบเหลืองกับใบแดงใบส้มเนี่ยจะเป็นการให้อำนาจกกตในการดึงผู้สมัครที่ไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามออกจากการเลือกตั้งชั่วคราวป้องกันไม่ให้ผู้สมัครคนนั้นเข้ามายุ่งเหยิงกับการเลือกตั้งครั้งนั้นหรือการเลือกตั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าอันนี้จะมีผู้สมัครที่โดนลงโทษแล้ว ส่วนใบแดงเนี่ยที่ผ่านมาโหดที่สุดแต่รอบนี้ไม่ได้โหดที่สุดนะครับใบแดงคือการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งซึ่งส่งผลให้เจ้าตัวจะไม่สามารถลงเลือกตั้งได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดรอบนี้อาจจะเป็นสิบปีคือถ้าผู้สมัครคนนั้นมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ากระทำผิดอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้งหรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่นๆเป็นต้นศาลจะต้องสั่งให้ผู้นั้นรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้งซ่อมด้วยนอกจากถูกตัดสิทธิ์แล้วนะครับค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งใหม่ในเขตนั้นๆคนที่โดนตัดสิทธิ์คนนี้จะต้องจ่ายด้วยนะฮะ ส่วนใบดำครับใบดำคือผลจากการโดนใบแดง เนื่องจากรัฐธรรมนูญบัญญัตินะครับว่าหากผู้ใดถูกศาลฎีกาสั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งจะไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นอะไรก็ตามไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรืออื่นๆตลอดไปเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับใบดำพูดง่ายๆว่าเหมือนถูกประหารชีวิตทางการเมืองฮะ ถ้าใครโดนใบดำเนี่ยโหดกว่ากรรมการบริหารพรรคทสชที่โดนยุบไปอีกนะครับ คือเขาบอกว่าใบดำเนี่ยถ้าโดนแล้วก็เลิกคิดที่จะยุ่งเกี่ยวกับการเมืองกลับไปเป็นประชาชนคนธรรมดาได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ หากผู้ที่ได้รับใบแดงผู้นั้นนะครับอาจจะได้รับใบดำไปด้วยโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีผลตลอดไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้จะมีคนโดนใบดำหรือเปล่าแต่บอกได้เลยว่ารอบนี้มีสี่ใบนะฮะ ใบเหลืองก็ว่าโหดแล้วอ่ะอีกนิดนึง ใครที่กำลังคิดว่าจะไปเลือกตั้งบ่ายวันนี้นะครับวิธีการกาบัตรเลือกตั้งของคุณต้องกาแบบนี้ครับมาให้ดู กายังไงก็ได้ที่เป็นแบบด้านซ้ายนะครับของจอนะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับก็คือจะเป็นกากบาทแบบไหนก็ได้แต่ให้มันเป็นลักษณะกากบาท แต่ถ้าทะลึ่งไปวาดดาววาดหัวใจนะครับไปเขียนดอกจันไปวงกลมไปติ๊กถูกนะครับหรือไปเขียนอะไรลงไปที่เป็นสัญลักษณ์แปลกๆบัตรเสียทันทีนะครับ นะดังนั้นช่วยกากบาทนะครับเออบางคนชอบติ๊กถูกไงกากบาทเป็นธงชาติอังกฤษเป็น Red Cross อย่างนี้ก็ยังได้นะฮะแต่ต้องกากบาทนะครับให้มันเห็นชัดๆเพราะว่ารอบนี้เนี่ยกลัวบัตรเสียมากขอบอกนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วกกตเนี่ยเขาจะเป็นผู้วินิจฉัยอีกทีว่าบัตรแบบไหนเสียหรือไม่เสียแต่อย่างไรก็ตามแต่เราเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าคูหาและคิดว่าเดี๋ยวจะเข้าในช่วงบ่ายวันนี้ ส่วนใครที่ตัดสินใจไม่เอาอ่ะไม่ชอบการเมืองเบื่อไม่ไปบอกเลยว่าการที่คุณไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกฎหมายจะกำหนดให้คุณเสียสิทธิ์โดยอัตโนมัติในเมื่อให้สิทธิ์คุณแล้วคุณไม่ไปทำหน้าที่พลเมืองทำหน้าที่ตัวแทนที่ดีไม่ใช้ประชาธิปไตยของคุณให้เต็มที่นะครับกฎหมายบอกแบบนี้ครับว่า คุณจะเสียสิทธิ์หนึ่งเลยในการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสสคราวที่แล้วคุณไม่มาเลือกนะคราวหน้าคุณไม่ชอบสสคนนี้คุณคัดค้านไม่ได้นะสองสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสหรือว่าสวหรือสมาชิกท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นก็คือคุณไม่ไปใช้สิทธิ์ของคุณเองแล้วคุณยังกล้ามีหน้ามาลงสมัครสสสวอีกหรือประมาณแบบนั้นนะครับข้อสามสิทธิ์ในการรับสมัครเลือกตั้งเป็นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านข้อสี่ห้ามดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองและข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองข้อห้าห้ามดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่นเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นตำแหน่งในท้องถิ่นทั้งต่างนานาฮะและสิทธิ์ทั้งหมดนี้จะถูกจำกัดเป็นเวลาสองปีนะครับนับตั้งแต่วันเลือกตั้งที่มีเพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณไม่ไปใช้สิทธิ์วันนี้นะฮะคุณจะเสียสิทธิ์ไปสองปีต้องบอกแบบนั้นอ่ะเอามาฝากกันประมาณนี้ครับ